ติถ้าเท่าตัวจริงอะมันจะเตี้ย
ปากกาปากกา
โอ้โอ
เอาก็เตี้ยดิ
้
เออ
รองเท้ากี่เซน
อุ้ย
รองเท้ากี่เซน
เฮ้ยตัดมาหล่อดีอ่ะชอบ
โอ้โห
ใครถ่ายนะใครถ่ายนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เคยเห็นอันก่อนหน้านี้เปล่าตรงไหนก็ได้
เขา ใครถ่ายนะไบร์ทอยากเซ็นตรงไหนอะ
ตรงพุงเลยไว้เหมือนที่นักบาสเซนอะ
เออ นี่เลยเฮ้ยนับบาสเซ็นตรงไหน
นักบาสเซนพุง อุ้ยอะ เออ
ระวังลูกล้มนะลูก
ข้างล่างคืออะไร AF เก้า นึกว่าเขียนว่าลอย ต้องติดกับว่าลอยอยู่
หล่อยเออ
ทำท่าทำท่าเดียวกับอันนี้ได้ปะ
เชิญไปถ่ายรูปค่ะ
อยากได้อ่ะ
เสร็จแล้วค่ะภารกิจ
เฮ้ยช่วยทำมันตัวตรงได้ปะ มันตั้งได้
นี่อ่ะ
เฮ้ยเอ้าเยอะ
เอ้า
เราแต่อ้าว อ้าวมีฝาแฝดด้วยเหรอไบร์ท ฝาแฝดข้างหลังด้วยก็ไม่ใช่ ช่วยเก็บข้างหน้าทิ้งด้วย
เป็นพนักงานเก็บขยะแล้วล่ะ
ขอบคุณค่ะ หนึ่งสอง
โอ๊
น้อยหนึ่งสอง
ย
เกือบรอแล้วเกือบรอแล้วอีกนิดนึง
เกือบหล่อแปลว่าอะไรวะ
หนึ่งสอง โอเคจวนละจวนละ เออหนึ่งสอง
ตัวเท่าหุ่นแล้วตัวเท่าหุ่นแล้ว
ก็คนเดียวกันไหมล่ะ
ทำท่าไปเลยลูกถ่ายเอง
มือบังลายเซ็น
อุ้ยอย่าตบหัวมันนะ
หลังๆหลังๆเริ่มโพสท่าในแบบแล้ว
ถ้าจะมา
ดูดูพี่บาสพี่บาสถือเสื้อ
ไว้
พอแล้วไหมพอยังพี่หน่อยพอแล้วเนาะ
พอแล้ว ควรพัก นอน
บายให้เซ็นหนังสือบายบายเซ็นหนังสือเมื่อยไหม เซ็นหนังสือเมื่อยเปล่า เออ <laughs> แต่เสร็จเร็วนะ วันเดียวเอง กลับไหม
กลับเถอะ
เวียงกระเป๋าอีกแล้ว อ๋อนึกว่าจะเปลี่ยนเวียงกระเป๋า
เออ
เห็นชัดมากอะ อะไรวะ
อันนี้วิดีโอ
นี่กล้องไหนอยู่นี่
ดีเลยอะ
ตามติดชีวิตดาว
จะบินก็ได้แล้วนะ
ดา
พีเตอร์
บอกบอกน้องไหม
พีเตอร์เปลี่ยนชื่อ
เตอร์เปลี่ยนชื่อนะพี่เตอร์เปลี่ยนชื่ออย่าเรียกพี่เตอร์พี่เตอร์จะไม่หัน
ชื่ออะไรคะ
พี่ดา
ทำไมอ่ะ
มาจาก
ไม่มีอะไร
มาจากพีระดา เปลี่ยนเป็นชื่อชื่อในวงการไง